ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
เรียนทางดีไซน์มาควรจะคิดว่าการออกแบบมันไกลอะค่ะ ไกลจากสิ่งที่เราจะทำเพื่อในหลวงอะ ใช้ความสามารถที่มีไม่มากทำให้มันมีประโยชน์ในหลวงทำเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นพระกรณียกิจอะค่ะแต่เราแบบเอ้ยเราเรียนหนังสืออย่างเดียวอะเราเรียนหนังสือเราสอนหนังสือเราทำงานออฟฟิศคือเราทำอยู่แค่ไม่กี่อย่างแต่รู้สึกก็เยอะแล้วอะแต่แบบหูยในหลวงทำเยอะมากบางพระราชกรณียกิจคนยังไม่รู้เลยบางครั้งเราไปเจอเรารู้สึกว่า เอออยากหยิบเอามาแชร์ให้กับคนอื่นได้รู้บ้างเราคงไม่ต้องบริจาคเงินเยอะแยะมากมายแต่ก็ใช้เวลาที่เรามีใช้ความรู้ที่เรามีทำอย่าแค่แบบอย่าแค่เพียงว่าแบบเอ้ย อยากทำแล้วก็เก็บไว้แค่นั้นคือคุณลงมือเมื่อไหร่คือคุณจะรู้ว่าคุณสามารถทำได้อีกเยอะ